เรื่องย่อละคร ฟ้าลั่นรัก เรื่องราวของฟ้าลั่นและเชอเบท สองหนุ่มหล่อดาวเด่นของมหาวิทยาลัย กับความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยแบบการเป็นเพื่อนนอนเริ่มมีปัญหา เมื่อความสนุกแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราว กลับกลายเป็นความรักที่เกิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ทั้งคู่ไม่เคยคิดจะคบหาใครอย่างจริงจัง แต่ฟ้าลั่นเมื่อรู้ใจตัวเอง ก็พยายามทำตามความรู้สึกของตัวเอง ต่างจากเชอเบทที่พยายามจะหนีความรู้สึกของตัวเอง เพราะกลัวที่จะมีความรัก แม้แต่ปริ๊นเพื่อนสนิทของเชอเบทที่เมื่อรู้ความรู้สึกของเชอเบทก็พยายามช่วยให้เชอเบทก้าวข้ามความกลัวนี้ไปได้ แต่เรื่องกลับยิ่งวุ่นวาย เมื่อฟ้าลั่นเข้าใจผิด คิดว่าปริ๊นเป็นปัญหาใหญ่ในความรักของเขา เพราะความสนิทที่เชอเบทมีให้ปริ๊นมากกว่าเพื่อนคนไหน ทั้งที่ปริ๊นเองก็มีคนรักอย่างเกียร์อยู่แล้ว ปิงกับแท๊ปเพื่อนสนิทของฟ้าลั่น พยายามช่วยเหลือเพื่อนให้ประสบความสำเร็จในความรัก แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นในใจ เมื่อแท๊ปได้รู้ว่าปิงนั้นรู้สึกกับเขามากกว่าเพื่อน ทำให้ทั้งคู่เริ่มสร้างกำแพงในใจระหว่างกัน เรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในฟ้าลั่นรัก ออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ทางช่อง เก้า เริ่มตอนแรก วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ